สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจะสาธิตการสอนอ่านวิเคราะห์บทอาขยานไก่แจ้นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ผู้แต่งนะคะก็คือหม่อมเจ้าประภากร เชิญรับชมได้เลยค่ะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชันเสียง โกงคอเรื่อยร้อง สองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนัก สักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยอ้าวพบกันที่ห้องเรียนค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนเก่งมากเลยเสียงดังฟังชัดปรบมือหนึ่งครั้ง จะทดสอบความพร้อมปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง หนึ่งชุด บอลงานเราเขียนได้พูดเร็วๆนะ พร้อมยัง เดี๋ยวคุณครูจะ อ่านให้ฟังก่อนนักเรียนตั้งใจฟังดีๆตาดูหูฟัง เก็บมือ ตาดูหูฟังเก็บมือเราเรียนไปแล้วนะคะว่าเมื่อเช้าถ้าใครไม่ตั้งใจเรียน ก็จะมีผลอย่างไรจะตั้งไข่ตั้งแล้วตั้งอีกตั้งแล้วตั้งอีก ตั้งใจเรียนนะคะหัวเราะค่ะค่ะดังๆโอ้อีกครั้งนะ ทดสอบความพร้อมอีกครั้งหนึ่ง สู้หรือไม่สู้ สู้สู้ดังๆไม่เอาเลยไม่แข็งแรงเลยค่ะเอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ โอเคดีใจที่ดีใจ ดีใจดีใจ ดีใจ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 ชักแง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 ชัก ชัก ที่ชักไม่ดังอ่ะชักไม่ดังขออีกทีที่ ตอนบ่ายจะชักดังๆหน่อยหนึ่งสองสาม เอามาชักให้เพื่อนฟังไม่ต้องไม่ต้องดีมากสุดยอด ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ฟังก่อนดีไหม ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่ ประชันเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียงฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย เอาตาเราแล้วทีนี้ วันนี้ตาครู ต่อไปเป็นตาเราใช่ไหม สู้ไหมสู้ครูไหม โอ้ตายแล้วตายแล้ว ครูจะสู้ไหวไหมเนาะ พวกเราตั้ง30 คนพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ หนึ่งสองสาม กราบ โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ มันนึก ถึงคุณครู ผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุข ใครอ่านก็จะมีผลดีต่อสมอง ใครไม่อ่านใครเล่นมือ ไม่ตั้งใจเรียน ก็จะมีผลต่อพัฒนาการเหมือนกัน นะเพราะนั้นเราต้องตั้งใจเรียนตั้งใจฟังคุณครูเข้าใจไหมคะ เข้าใจ ไหมคะ เข้าใจไหมคะ เด็กหญิงอะไรนะเธอชื่อเด็กหญิงอะไรคะ ชื่ออะไรคะ เด็กหญิงอะไรเธออะชื่อเด็กหญิงอะไรคะ คนสุดท้ายอะค่ะ ถือใบงานมานั่งตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราตัวเล็กลูกเราต้องอยู่นั่งอยู่ข้างหน้า ตัวเล็กต้องนั่งอยู่ข้างหน้าตัวโตนั่งอยู่ข้างหลังถ้าใครตัวเล็กไปนั่งอยู่ข้างหลังเป็นยังไง มองเห็นไหม มันก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าครูจัดลำดับให้แล้วนะตัวเล็กนั่งหน้าตัวสูงนั่งหลังจะได้ไม่บังเพื่อนเอาทีนี้เรามาดูบทอาขยานเราปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งขอความพร้อมนั่งตัวตรงปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเอามาดูเขาบอกว่า ไก่เอ้ยไก่ เอาพอแล้วค่ะ ไก่เอ้ยไก่แจ้ฟังดีๆนะเดี๋ยวเราช่วยกันวิเคราะห์คำประพันธ์ถึงยามขันขันแสกระชั้นเสียง เขาบอกว่าไก่แจ้เมื่อถึงเวลาขันมันก็ขันแสดงว่าไก่แจ้เป็นมีนิสัยอย่างไร เหมือนแมวเลยอ่ะ ถึงตอนค่ำก็จะจับหนูแสดงว่าไก่กับแมวมีนิสัยคล้ายกันนะ มีความ มีอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีความรับผิดชอบ
ไปตบมือหน่อยค่ะ ปรบมือดังๆค่ะปรบมือดังๆค่ะขอบคุณค่ะ ฟังนะพอไก่นะไก่พอถึงตอนเช้าปั๊บมันก็อกกระโดด นักเรียนลองไก่ก่อนที่จะไก่จะขันทำไง มานี่มานี่มานี่มา เอาขันให้เพื่อนฟังดิ ขันอยู่ตรงนี้แหละหนึ่งสองสาม โอกกระโดกเลย โอกกระโดกทำมืออย่างนี้เลย ไป ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ เอาเดี๋ยวขันพร้อมกันดิปับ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 หนึ่งสองสามโอกโอก เอาอีกทีหนึ่งปับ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 โอก ไก่เท่าเหรอ ลองให้มันเสียงแบบเสียงหวานๆดิหนึ่งสองสาม โอกกี้โอกโอก นั่นแหละเห็นไหมพอถึงตอนเช้าปั๊บเราได้ยินไก่ขันแสดงว่าไก่มีความรับผิดชอบไก่รู้หน้าที่ตัวเอง บอกไว้นะคะ ไก่รู้ที่ตัวเองว่าตื่นขึ้นมาจะต้องขันเนี่ยเขามีความรับผิดชอบคล้ายๆกับแมวนะพอถึงตอนเย็นแมวก็จับอะไร ดูต่อไปนะ องคอเรื่อยร้องสองสำเนียงฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง เพราะไหมไก่ขันเพราะไหม เพราะมากเลยเสียงนี่หวานเลยต่อไปถ้าตัวเราเหล่านี้มานึกมามองย้อนถึงตัวพวกเราทีเนี้ย บทที่หนึ่งนะพูดเรื่องไก่นะว่าไก่เนี่ย พอถึงตอนเช้าไก่ก็จะขันใช่ไหม แสดงว่าไก่มีความ รับผิดชอบไก่รู้หน้าที่ไก่มีความรับผิดชอบถึงตอนเช้าปัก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 โอ้กระโดดโอ้ เอาอีกทีนึงเป็นหนึ่งสองสามปัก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 โอ้ นั่นแหละมันขันแสดงว่ามันรู้หน้าที่มันมีความรับผิดชอบ บอกไว้นะคะ หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ฟังครู ถ้าตัวเราเหล่านี้มานึกมามองย้อนถึงตัวเราล่ะทีเนี้ยไก่มันมีความรับผิดชอบแล้วทีนี้มาดูตัวเราสิ ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง เรามานึกถึงคุณครู คุณครูจะเป็นผู้ฝึกให้เราใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นผู้อบรมสั่งสอนเป็นผู้ฝึกเรายังไม่ต้องแต่งตัวตอนนี้ ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่งไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยเขาบอกว่าเนี่ยไก่เนี่ยไก่เนี่ยมีความรับผิดชอบแล้วมามองดูเราสิเนี่ยเราน่ะนึกถึงคุณครูไหมที่คุณครูสั่งสอนทุกวันทุกวันว่านักเรียนคะเป็นเด็กดีนะตั้งใจเรียนนะคะ นักเรียนนึกถึงครูไหม คงตั้งแต่สุขทุกวันเลยถ้านักเรียนนึกถึงคุณครูนึกถึงคำสั่งสอนของคุณครูคุณครูบอกว่านักเรียนขาตั้งใจเรียนนะนักเรียนก็ตั้งใจเรียน นักเรียนก็จะมีความสุขในชีวิต โตขึ้นก็จะได้รับราชการมีการมีงานทำที่ดีเพราะว่านักเรียนตั้งใจเรียน ครูสอนให้นักเรียนตั้งใจเรียนครูไม่สอนให้นักเรียนเล่นในเวลาครูสอน บางคนนำสิ่งของขึ้นมาเล่นใช้ได้ไหม ได้ไหมแบบนี้ เป็นเด็กไม่ดีเลยนะต้องนึกถึงคำสอนของคุณครูนะต้องมีความรับผิดชอบมีวินัยตั้งใจเรียนโบกเบอร์เลยนะคะ เสร็จทีนี้มาดูตอบคำถามค่ะข้อหนึ่ง อ้าวเขาถามว่าไง อ่านพร้อมกันค่ะถึงยามคันอ่านดังๆค่ะ30 คนนะ1 2 3กระชั้นเสียง กระชั้นกระชั้นอ้าวเขาบอกว่าเอาอ่านโจทย์เขาบอกว่าไงเร็วๆจากคำประพันธ์ข้างต้นแสดงว่าไก่
มีลักษณะ
เด่นอย่าง สะดอแอสะแดแสดงงอแสดงดังๆ รออาลาลักกอรัก สนออาสนะ ลักษณะ เด่น สะกดคำว่าเด่นสิดอเอเดเดนอเด่น ไม่ดังค่ะเต็ม10ได้2ค่ะ สะกดใหม่ค่ะ ดอเอเดเดนอเด่นเดไม่เอกเด่น เด่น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  อ้าว เขาบอกว่าจากคำประพันธ์ข้างต้นไก่มีนิสัยลักษณะเด่นอย่างไร ถึงยามขันมันก็ขันแสดงว่ามันเป็นคนยังไงมีความรับผิดชอบข้อ2ค่ะคุณเล็กข้อ2ค่ะ ข้อ2ถ้าตัวอ่านพร้อมกันถ้าตัว เราเหล่านี้ มันนึกถึงคุณครู ผู้ฝึกสอนสั่ง เอาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ยินน่ะข้างหลังไม่ผ่านเลยค่ะเอาดังๆ1 2 3ถ้า ตัวเราเหล่านี้ มัน ถึงคุณครู ผู้ฝึก ข้อ2อ่านเร็วๆ ไม่พร้อมกัน คน30คนได้ยินเสียงอ่าน2คนเอาใหม่ค่ะจาก เขาบอกว่าถ้าตัวเราน่ะมันนึกถึงคำสอนของคุณครู ให้ข้อคิดในเรื่องใดเราก็ต้องบอกว่าเราควรเชื่อฟัง คุณครูใช่ไหม เป็นนักเรียนที่ดีต้องเป็นไงต้องเชื่อฟังคุณครูเข้าใจไหมคะ ใครเข้าใจยกมือขึ้นโอเคต่อไปข้อ3ค่ะคุณฤทธิ์ อ่ะ ข้อ3 1 2 3จากคำประ เราควรรับผิดชอบได้ไหม เราควรเชื่อฟังครูได้ไหม เราควรตั้งใจเรียนได้ไหม โอเคเลือกเขียนได้เลยอ่ะดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาถามว่าอะไรนะข้อหนึ่ง ถึงยามขันขัน ถึงยามขันขันแส่กับขันเสียง แสดงว่าไก่เป็นยังไงไก่มีความ สะกดซิมออีมี เอาความสะกดยังไงคอวอ สะกดความพร้อมกัน รอระระบรับ หออีพีพีดอเพชร รับผิดชอบ รับผิดชอบ เขียนลงไปเลยค่ะ ข้อสองล่ะ ข้อสองเราควรเชื่อฟัง เราบอกว่าถ้าตัวเรานึกถึงคุณครูสั่งสอนเราบอกว่าไงข้อคิดในเรื่องอะไร
วันที่ถึง
ควรเชื่อฟังครู ควรเชื่อฟังครู ควร สะกดคำว่าควรสิ คอวัวครัวครัวรอควรสะกดคำว่าควรดังๆ เชื่อล่ะชออัวเชื่อ ฟังล่ะ คอรออูครู เราควรเชื่อฟังใครครู ควรเชื่อฟังครู ข้อสามข้อคิดล่ะก็บอกว่าเราควรอะไร เราควร รับผิดชอบได้ไหมได้เราควรเชื่อฟังคุณครูได้ไหมได้ เราควร เราสะกดอย่างไร เออาเป็นเอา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 เอารอจะไว้ตรงกลางใครใครก็อ่านว่าเราดังๆเราเป็นนักเรียน เราต้องเรียนให้เก่ง เรียนเพื่อช่วยตัวเองไม่เก่งความลำบาก
เป็นเอา
เออาเป็นเอาเออาเป็นเอาเอารอจะไว้ตรงกลางใครใครก็อ่านว่าเราอ้าวเราเป็น
นักเรียน
อ้าวเราต้องเรียนให้เก่งอ้าว
เรียนเพื่อช่วยตัวเองไม่เก่งความลำบาก
อ๋อเออยู่ข้างหน้าอาอยู่ เราควรสะกดยังไงคอวัวครัว ครัวรอ สระอัวคำที่ผสมสระอัวถ้ามีอะไร ตัว มีตัวสะกดเราจะตัดอะไรออก ขอเสียงหน่อยตัดอะไรออก รอเรืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเหมือน นอหนูสะกดเราควรเชื่อฟังใคร เชื่อฟังครู เขียนได้สวยนะหัวกลมๆตัวเต็มบรรทัด เราควรเชื่อฟังครู
เราควรเชื่อ
ฟังครูโอเคค่ะเขียนให้สวยนะลูกเขียนให้สวย เสร็จหรือยังคะ ใครเสร็จแล้ว ไหนใครเสร็จแล้ว เสร็จยังเอ่ย
แล้วค่ะ
ไหนสวยไหม โอเค ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นผลงานนักเรียนนะคะในเรื่องของการอ่านวิเคราะห์บทอาขยานนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นักเรียนฝึกตอบคำถามสรุปข้อคิดที่ได้จากบทอาขยานเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะที่ ถ่ายทอดในเรื่องของประสบการณ์การสอนภาษาไทยการสอนภาษาไทยที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ นะส่งผลให้คุณครูคำพันธ์ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญนะก็ครูคำพันธ์ตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณแทนคุณพ่อง่ามชมชื่นคุณพ่อคุณพันธ์ตุลากันนะคะที่ถ่ายทอดในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นในเรื่องของการจักสานตะกร้าก็เป็นเรื่องของการสืบสานความเป็นไทยนะส่วนคุณภูมิพันธ์ก็จะในเรื่องของรักความเป็นไทยรักภาษาไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องจัดการเรียนสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธ์ตุลากันนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ